สวัสดียามเช้านะคะ เพื่อนๆทุกๆท่าน บายบายพามาชมบรรยากาศยามเช้านะคะ พร้อมกับว่าเราจะมาเก็บมะม่วงที่ร่วงนะคะ เนื่องจาก โดนลมหรือว่าฝนมานะคะ ดูนาข้าวดูต้นมะกรูดไปก่อนนะคะ เพื่อความร่มชื่นชุ่มชื่นชุ่มเย็นด้วยนะคะ สดชื่น บรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะเราก็ได้ มาเก็บมะม่วงที่ร่วงนะคะ นี่เป็นมะม่วงอกร่องนะคะเพื่อนๆ ดูดิคะร่วงหมดเลย ยายวายก็จะพาเก็บนะคะ เก็บไป ร่วงหมดเลยนะคะ ก็จะได้ยินเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบเนาะ ร่วงเลย แทบจะหมดต้นแล้วนะคะ ลูกสวยๆนะคะ ยังแข็งๆอยู่เลย จะร่วงเยอะนะคะวันละสิบกว่าลูกนะคะ ก็จะพามาเก็บนะคะ นี่ไงดูร่วงดิ ลงไปเลยนะคะ ก็จะเก็บ ไว้ทำมะม่วงกวนนะคะเพื่อนๆซึ่งยายวายก็ได้ทำไว้เยอะอยู่แล้วนะคะ ดูลูกเขาสวยงามนะคะ ลูกเขาสวยงามนู่นไงข้างหน้าก็ เกลื่อนเลยนะคะเกลื่อนเลย เดี๋ยวเอามารวมกันไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะโดนแมลงแมลงหรือว่าแม กิ้งกือนะคะกิ้งกือ โดนกิ้งกือจัดการแล้วนะคะ ดูลูก สี ออกชมพูเลยนะคะ เก็บมารวมกันไว้ก่อนนะ เก็บใหม่ เก็บตรงนี้นะคะ ก็มารวมกันไว้ก่อนนะคะ อยู่ในป่าก็มีนะคะร่วงร่วงอยู่ในป่าก็มี จะร่วงมาตาม จะร่วงมาตาม โน่นไงอีกลูกหนึ่งนะคะ โอ้ ก็จะเก็บ โอ้ลูกก็แข็ง ลูกก็ยังแข็งแข็งอยู่นะคะ ลูกก็ยังแข็งแข็งอยู่เลย ก็มีอยู่ในป่าอยู่นะคะ ไหนเอ่ยอีกมีอีกไหม หล่นข้างในไหมนี่ หล่นข้างรั้วเขาไหม ก็จะได้เยอะอยู่นะคะ ก็จะได้เยอะอยู่นะคะ กับรวมกับข้างหน้านั้นนะคะ เดี๋ยวเอามารวมกันไว้ก่อนนะคะ รวมไปไว้รวมกันก่อน เดี๋ยวเอาถุงมาใส่นะคะ เช้านี้หล่นเยอะ เช้านี้หล่นเยอะนะคะ หลังจากที่กลางวันก็ร่วงนะคะ กลางวันก็ร่วง เราก็จะได้หลายลูกนะคะ เราก็จะไปทำเป็นมะม่วงกวนนะคะ ตัวนี้ยังแข็งอยู่เลยนะคะ แข็ง ส่วนตัวเนี้ยโดน กิ้งกือแทะเรียบร้อย ถ้าเรามาเก็บช้านะคะ ก็จะโดนกิ้งกือเยอะ มารวมกันเลยนะคะ ก็พามาเก็บมะม่วงนะคะ ในวันนี้ ดูต้นยังเหลือเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาให้ชมนะคะ ก็ยังพอมีเหลืออยู่นะคะ นี่ไง ก็จะเหลือเยอะอยู่นะคะ มุมนี้นะคะ มุมนี้ ส่วน คิ้วเข้าไปข้างหลัง รั้วบ้านเขาก็ค่อยไปดูอีกครั้งหนึ่ง ชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่รับชม ว่าไปสไตล์บ้านๆพามาเก็บมะม่วงอกรอกที่ร่วงนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ